สวัสดีครับทำง่ายอร่อยครับวันนี้มาดูการ ทำไข่ดาวจากไมโครเวฟนะครับ อันนี้พอดี ไข่ไก่มันแพงครับก็เลยใช้ไข่เป็ดแทนนะเดี๋ยวจะ ตอกก่อน ตอกใส่จานกระเบื้องนะครับไมโครเวฟห้ามใส่จานพลาสติกนะฮะ นี่นะครับ อย่าให้ไข่แตกเนาะ ง่ายๆเอาละเดี๋ยวไปดูที่ไมโครเวฟกันครับ เอานะครับ ไข่ที่เราตอกเรียบร้อยเนาะนี่อยู่นี่ อันนี้ไม่ไข่เป็ดนะครับไข่ไก่ก็ทำได้ ใส่ลงไป ไมโครเวฟมันมีหลายหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายวัตต์นะครับอันนี้ก็เราสังเกตดู ที่ไข่นะครับ ผมจะเปิดไว้นาทีหนึ่ง ดูว่าไข่ขาวอ่ะมันจะค่อยๆ สุกนะครับจากขอบเข้าไปที่ไข่แดงนะ ต้องรีบตับให้ทันนะครับมันจะระเบิด เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงนิดหน่อยเนาะ ใกล้ถึงไข่แดงแล้ว นิดนึง ดูไข่ขาวเป็นสีขาวแล้วก็ พอได้เลยนะครับ ไม่มันใสนะ ก็จะเสร็จ ไม่ถึงนาทีครับประมาณสัก20 วิครับ ออกมาแล้ว นี่นะครับ มันก็จะสุก ใช้เวลาแค่20 นาทีนะครับวินาทีนะครับนี่ก็สุกเรียบร้อยแล้ว ก็ใช้ไมโครเวฟในการทำอาหารได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทำง่ายอร่อยสวัสดีครับ